มาหาปลาแกงส้มนะครับทุกคน น้ำซ่องคำนะครับวันนี้ครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับทุกคนครับ แต่ว่านักมากนะครับทุกคน มาลุ้นกันนะครับ ช่อง Dek le นะครับทุกคนครับฝากช่องกันด้วยนะครับ จะโดนมานะครับ น่าจะโดนนะครับทุกคน อุ้ย หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ อุ้ยครับทุกคนปลาเก๋านะครับสองตัวครับทุกคนครับมานะ ไซโลนะครับตัวนี้ครับทุกคนครับอุ้ย มานะอืมทุกคนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ไซโลนะครับทุกคนครับอืม อืม ปะตังตังเนี้ยก่อนให้เบื่อเบื่อเบื่อเดี๋ยวปะเอาอันนู้นขึ้นมาแล้วกันนะ ให้เบื่อนี่ หนึ่งตัวครับทุกคนครับ ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับทุกคน มาหาปลาแกงส้มนะครับวันนี้ครับทุกคนครับอืม ใส่สวยนะครับใส่สวยครับ เดี๋ยวต้องแกะเชือกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกทางนี้ครับเดี๋ยวครับ นักมาปะ ลุ้นๆนะครับทุกคน อีกอันนึงนะครับลุ้นครับ นักไหม เท้าซ่องตัวนะครับค่ายตัวนึงนะครับแล้วก็แกงตัวนึงนะครับทุกคน อืมอันนี้ไม่ได้นะครับทุกคนเอ้ามึกครับทุกคนมึกมึกมึกอืมได้มึกถอดเลยนะครับทุกคนครับ น่าทุกคนอืมมึกสดๆนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋านะครับทุกคนฝากช่องกันด้วยนะครับทุกคนครับช่อง Dek le นะครับ จัดไปครับทุกคนครับ